ผมอะนะตั้งใจว่าจะมาเล่นน้ำกับน้องอาร์มแต่ว่ามีเปิดสระแล้วนะครับ ประเดิมสระครับ ประเดิมสระวันนี้ <laughs> นะครับ ฝั่งนู้นพาคุณแม่คุณน้องสาวมา นั่งกินส้มตำกันนะครับ <laughs> แล้วก็จะปอกทุเรียนไปให้ บรรยากาศที่บ้านคุณเป็นไงนะครับ วันนี้พาครอบครัวมานั่งกันเล่นชิวๆแล้วก็พาน้องหมานะครับ วันนี้มีทีมเขาเรียกว่าทีมขุดสุดยอดทีมขุดนะครับ มีทั้งลูกหมาจรจากจังหวัดขอนแก่น มีทั้งลูกหมาจากข้างทางราชบุรีอ่ะเขาวิ่งไปแล้ว ทุเรียนที่สีเนื้อสวยมากๆนะครับ นี่ผมให้ดู นี่ทุเรียนนี่คือทุเรียนเม็ดในยายปรางนะครับ เป็นทุเรียนที่มีสีเนื้อสวยมากๆนะครับ นี่มีเรียกกันหลายชื่อเลย พานพระศรีเม็ดในตะนาค เม็ดในยายปราง เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง คือต้นกำเนิดมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่เรียกว่าเม็ดในต่างๆ ก็คือทุเรียนที่ปลูกจากเมล็ด แล้วก็จะเรียกว่าเม็ดในนะครับ แล้วก็กลายพันธุ์มาที่ดี รู้สึกละมุนละไมเลยอ่ะหอมอ่อนๆโอ้อร่อย